เชลซีขอโชว์เหนือชั้นระดมทรัพย์ 5,000 ล้านหวังปาดหน้าปารีสคว้าตัวแทนคีเลียน เอ็มบัปเป้ร่วมทัพ รูดีกาเลตติสายข่าวเอซีมิลานจากสปติตาเลีย สื่อดังของประเทศอิตาลี รายงานว่าเชลซีวางแผนที่จะเร่งปิดดีลคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนเพชรฆาตจอมถล่มประตูของนาโปลีทีมแชมป์เก่ากันโชเซเรียอาอิตาลีเข้ามาร่วมทัพ บอร์ดบริหารของทัพสิงโตน้ำเงินครามยินดีที่ประเคนทรัพย์จำนวน 130 ล้านยูโร ประมาณ 5,000 ล้านบาท เพื่อฉีกสัญญาของโอซิมเฮน โดยพวกเขาเตรียมที่จะติดต่อกับนาโปลีเพื่อเจรจาโครงสร้างการจ่ายเงินว่า จะแบ่งค่าตัวของนักเตะเป็นทั้งหมดกี่งวด ผลงานของสไตรเกอร์ชาวไนจีเรียในฤดูกาลปัจจุบันนั้นดอนอัปลงจากฤดูกาลก่อนพอสมควรหลังทำไปเพียง 7 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จากการลงสนาม 13 นัด โดยนอกเหนือจากเชลซีแล้วโอซิมเฮนก็ตกเป็นหนึ่งในเป้าหมายของปารีสแซงต์แชร์กแมงร่วมกับมาคัสแรดฟอร์ด ในฐานะตัวแทนของคีเลียนเอ็มบัปเป้ตัวรุกสัญชาติฝรั่งเศสที่เตรียมอำลาทีมหลังจบฤดูกาล